มาดูเด็กน้อยกินอิ่มนอนหลับสบายใจสบายใจนะคะ ขนาดนี้เวลาก็ 3 โมงจะ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ น้องตะวันยังไม่ตื่นเลยนะคะ อยู่ใต้พงหญ้าค่ะ ดูหญ้าท่วมตัวน้องตะวันเลยค่ะ เด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ โอ้ยนอนหลับปุ้ยเลยค่ะ แม่แม่ดู มาแอบดูน้องตะวันนอนหลับจ้า โอ้ยวันนี้ตะวันต้องผูกขาไว้นะคะ เพราะว่ามันมีรถเข็นดินนะคะ มาถมดินบริเวณนี้ค่ะ ปกติน้องตะวันจะไม่ค่อยได้ผูกขานะคะ แต่ว่าน้องตะวันจะวิ่งซุกซนค่ะ กลัวรถจะชนเอานะคะ อุ้ยตื่นแล้ว อุ้ยตื่นแล้ว นึกว่าแม่มีนมน่ะสิ อุ้ย โอ้ยนอนต่อดีกว่า แม่นี่หว่า หนูก็นึกว่าใคร โอ้ ลุกมามองหน้าด้วยค่ะ โหย เสียงกล ตะวันน่ารักจังเลยลูก โอ้ย กลับไปที่เหนือนี่แม่คิดถึงจะแย่เลยนะเนี่ย แม่ถ่ายคลิปหนูทุกวันเนี่ย ถ้าหนูไปแม่จะถ่ายคลิปใครเนาะ โอ้โหย สงสัยจะร้อนขากระดิกขา ขยับเข้าไปอีกก็ได้นะลูก โอ้ย น่ารักจังเลย นอนกระดิกขาดิกดิกดิกเลยค่ะ ตรงร่มก็มีไม่มานอนอ่ะ นี่ตรงร่ม ตรงนี้จะเป็นร่มค่ะ ไปนอนใต้พงหญ้าเฉย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยแม่แม่ ดูสิคะ